ปัญหาเล็กๆที่เราอาจจะไม่เคยรู้ แต่มันทำให้การออกกำลังกายของเราไม่เห็นผลเลยครับ และนั่นก็คือสิ่งนี้นั่นเองล่ะครับนั่นก็คือสมาร์ทโฟนที่เรามีติดตัวอยู่นั่นเองครับ ถามว่ายังไงเหรอผมบอกเลยครับ ดูจากหลายคนมากนะครับ รวมถึงเพื่อนที่ปั้นหุ่นมาด้วยกันด้วยนะครับ ที่เขาพลาดเพราะเขามีสิ่งนี้เข้าไปในการออกกำลังกายด้วยครับ เช่น การเล่นเวทของเขาและเขามีการพักต่อเซตด้วยการนั่งแชทนั่ง feed โซเชียลซึ่งผมบอกเลยนะว่าการเล่นเวทที่ดีมันพักต่อเซตจริงๆ ไม่ควรจะเกินเซตเนี่ย1นาทีนะครับหรืออย่างมากก็คือไม่ควรพักเกิน2นาทีต่อเซตแต่บางคนพอไปนั่งจับโทรศัพท์กลายเป็นว่าโอ้โหเขาจับ5นาที10นาที15นาทีแล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่ ผมบอกเลยครับผมขอยืนไว้อาลัยแล้วขอพูดตรงๆเลยครับว่าการออกกำลังกายของคุณคือฟรีมาก <laughs> ไม่ได้อะไรเลยไม่เห็นผลเลยนะครับในขณะที่เกี่ยวกับเรื่องของการ cardio เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราไปยืนเราไปเดินอะแล้วเราก็ไป feed เราไปแชทคุยหรืออะไรเงี้ยมันก็จะทำให้การเดินของเราไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรเพราะเราต้องเดินช้ามากแทนที่จะเดินอยู่ในจังหวะที่มันจะสามารถทำให้เรา burn ได้ดีเพราะฉะนั้นแล้วลองเช็คดูว่าเราติดหลุมนี้หรือเปล่านะครับ